เลขเด็ดงวดนี้งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่ได้ไปลงพื้นที่ที่ไหนเลย ไม่ได้ลืมแต่ไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสองงวดที่แล้วเราได้รับหมายศาลจากทนายตั้ม ฟ้องเรามา สามสิบ ล้านออก สามสิบ และหมายเลขคดีจำเลขไม่ได้แล้วออกสามตัวท้ายอันนั้นก็ถูก เพราะฉะนั้นแล้ว งวดนี้ ได้รับหมายศาลอีกแล้ว จากเพื่อนตั้มเหมือนเดิมนะคะหมายเลขคดี เอามาเป็นเลขเด็ดก็แล้วกันหมายเลขคดีงวดนี้ก็เก้าสามแปด เก้าสามแปด ฟ้องมาอีกห้าล้านห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเก้าสามแปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เอ่องวดวันวันที่สิบหกนี้โอเค เอานี้ไปก่อนงวดหน้าเดี๋ยวไปลงพื้นที่ใหม่ พอแล้วนะ ไม่ได้ดีใจ แค่ดีใจที่ถูกหวยไม่ได้ดีใจที่ได้หมาย นะจ๊ะ งวดหน้าไม่ต้องส่งมาแล้วนะ หรือจะส่งมาอีก แล้วแต่แล้วแต่
ล่าเลขลับ
ขอบคุณที่ติดตามออยศรีและผองเผือกนะคะ